อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok พี ซี นะครับผมหรือ อาร์ โอ จี จี ที Gravity นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเซตฟรีนะครับผมเซตแจกฟรีก็คือเซตร้อยนั่นแหละนะครับผมเซตร้อยหมวกเขียวนะครับแล้วก็เอาคู่กับกาตาธนาทอสนะครับซึ่งมีคนแนะนำมาว่าลองดูพี่ เพราะว่าตัวเขาเองไปลองดูแล้วมันไหวนะครับผมก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ดูสำหรับใครที่มีทุนน้อยๆนะครับเพราะว่าถามว่าทุนน้อยยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับผมต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่มีซ่อมถ้าจะเติมเงินนะครับผมต้องเติมเกมถูกสุดในไทยนะครับผมมั่นใจได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็น rom นะครับ PUBG นะครับผมหรือจะเป็น เอ สาม นะครับหรือจะเป็น Genshin ก็แล้วแต่นะครับผมยังไงก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับเติมเกมถูกสุดในไทยนะครับก็ลิงก์ทั้งสองอย่างเนี่ยผมใส่ไว้ด้านใต้แล้วนะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับผมบอกว่ามันประหยัดยังไงอ่ะถ้าแบบนี้ไม่ประหยัดผมก็ไม่รู้แบบไหนจะเรียกว่าประหยัดแล้วนะครับถ้าเป็น Guillotine จริงๆปกติแล้วคุณต้องใช้อะไรครับไลเวิร์ดหรือไม่ก็ rune hairband คุณไม่ต้องใช้ครับคุณใช้เซ็ตร้อยครับผมอ่ะสองอะไรครับเสื้อนะครับผมเสื้อคุณจะต้องมีเสื้อแนปนะครับ option สวยๆอะไรก็ได้สักอันหนึ่งมังกร เอส พี หรือจะเป็นเสื้อนะครับผมสามเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมเสื้อ Fighting เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การ์ดกุ้งอย่างเงี้ยเหรอครับเออเราก็คือประหยัดเราไม่ต้องใช้นะครับแล้วสามอะครับผมรองเท้าเทมนะครับผมบวกเก้านะครับผม Lucky Day นะครับคู่เป็นร้อยร้อย M นะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่เซตนี้เนี่ยคุณประหยัดเงินไปได้ไม่รู้กี่ร้อย M นะครับผมนี่มัฟหนอนอีกนะครับคุณก็ไม่ต้องใช้นะครับผมซึ่งทุกอย่างมันจบได้ด้วยเซตร้อยที่แจกมาในกิจกรรมนะครับดังนั้นลองดูนะครับผมจะไปลงให้ดูประมาณสักสี่ดันแล้วกันว่าสี่ดันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเออมันไหวหรือเปล่าพี่มันเอาอยู่หรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยมาเอ่อเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับผมจะมาอัปเดตของสวมใส่ให้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีเปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มอ้อลืมครับอีกนิดนึงนะครับสำหรับเซตร้อยที่เขาไปเล่นกันเนี่ยนะครับมันมีเซต Shadow ด้วยนะครับผม Shadow เนี่ยเอามาแจกกันเลยนะครับเนี่ย Shadow ฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าแม่งโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับที่แรกนะครับ ไป เอ ผมจะไปลองให้ดูที่เลดิกบอกเลยว่าที่เลดิกเนี่ยฮิตต้องถึงนะครับผมในกรณีนี้จริงๆอ่ะมันไม่ต้องใช้เอ่อมันไม่ต้องใช้นะครับไอแหวนโจรอ่ะแต่ว่าฮิตผมมันไม่ถึงนะครับพอถอดออกเนี่ยฮิตมันหายไปดังนั้นที่นี่จำเป็นมากนะครับต้องสี่ร้อยขึ้นนะครับผมต้องสี่ร้อยขึ้นผมย้ำเลยและยิ่งถ้าเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแบบผมเนี่ยต้องมีเลยครับผมเพราะว่าเลเวลก็มีส่วนทำให้ฮิตเนี่ยนะครับทำให้เราตี monster โดนกับไม่โดนด้วยนะครับลองดูนะครับเมื่อกี้ผมชนม้าดำเป็นฝูงๆเลยนะครับผมยังไหวนะครับผมชิวๆและเลเวลตัวนี้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับผมเออมันไม่ใช่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับผมเลือดมันยังน้อยอยู่เลยคุณลองดูดิเลือดมันแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เองนะครับผมเออ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วกันเอาง่ายๆเลยนะครับเลือดแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแต่ว่าฟาร์มที่นี่เนี่ยชิวๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเซตนี้เนี่ยนะครับเอาง่ายๆคุณลงทุนแค่อะไรเองครับกาต้าธานาอันเดียวไม่ต้องบวกเก้านะครับใช้บวกเจ็ดก็พอนะครับ Attack อ่ะต่อหนึ่งบวกมันห่างกันแค่ประมาณเจ็ด Attack เองครับผมดังนั้นนะครับเราก็เอาเท่าที่เราไหวนะครับแรงเหมือนกันเพราะว่าตอนที่มีคนให้ผมเอามายืมเนี่ยนะครับเอ่อเขาก็ให้ให้ผมยืมบวกเจ็ดนะครับซึ่งมันก็แรงเหมือนกันครับหนึ่งบวกของกาต้าเลเวลสี่เนี่ยห่างกันเจ็ดนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากมายถ้าเกิดว่าเราไม่รวม option ที่แบบว่าบวกสิบห้าบวกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องนะครับบวกสิบห้าบวกสิบหกที่มี option เสริมพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับคุณดูเลยผมฟาร์มเรดิกชิวๆเลยนะอืม ผมลองตีให้ดูเลยนะครับผมเห็นนะ เนี่ยผมไซส์แค่นี้นะครับผมเอ่อตีนแมว teleport นะครับผม โอ้ขอบคุณนะครับทุก subscribe ที่กดกันเข้ามานะครับผม เนี่ยดูเลยครับผมเห็นป่ะบวก wonder ยังไหวชิวๆนะครับแต่สำคัญอย่างเดียวสำหรับคนที่ไม่ไหวแล้วมันไม่ดูดคืนเนี่ยผมพูดได้เลยว่าคือคุณตีไม่โดนนะครับคุณลองสังเกตผมปิดเอฟเฟกต์ให้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้มองเห็นว่ามันมีมิดบ้างไหมนะครับซึ่งตัวผมเองมันก็ยังมีมิดเลยนะยังมีนะครับยังมีนะครับแต่ว่าบางครั้งมิดที่มันเกิดขึ้นเวลาเราฟาดเรดิกกับม้าดำเนี่ยมันอาจจะเป็นกาดก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันติดกาดครับอ่ะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับที่เรดิกเนี่ยนะครับผมลองให้ดูแบบแม่ชัดๆแล้วนะครับผมว่ามันไหวนะครับมันชิวๆนะครับผม เออโอ้โห ขอบคุณครับผมขอบคุณทุก subscribe นะครับอืมปิดออกก่อนโอเคนะครับก็จบไปนะครับสำหรับที่แรก เป็นไงครับเรดิกยังชิลขนาดนี้ต่อมาดูที่สองกันเลยครับผมต่อเนื่องนะครับไปที่นี่ก็คือเนมเลสนะครับผม เวลาจะมาก็อย่างที่บอกครับชนแก้วมันซะด้วยนะครับเออเนมเลสก็อยู่ได้ นะครับผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยประหยัดเยี่ยๆนะครับผม ถ้าคุณบอกว่ามันไม่ประหยัดเนี่ยผมก็ไม่รู้จะใช้คำไหนที่มันจะเรียกแล้วนะครับผมเออเพราะว่าสิ่งต่างๆมากมายเนี่ยมันไม่ต้องซื้อเลยนะครับผมแต่ปากดูดเนี่ยผมลองแล้วนะถ้าเกิดว่าที่ไหนอ่ะที่มันที่เราตีแรงอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้ปากดูดก็ได้นะอย่างที่เนมเลสเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณชนแก้วเนี่ยไม่ต้องใช้ปากดูดก็ได้นะครับผมลองแล้วนะครับมันเอาอยู่นะครับผมมันเอาอยู่ โอเคตีไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับเสื้อมังกร เอส พี ก็ไม่มีเสื้อกุ้งก็ไม่มีนะครับผมรองเท้าเทมนะครับลัคกี้เดย์ก็ไม่มีนะครับผมผ้าคลุมหนอนก็ไม่มีนะครับผมหมวกไลเวิร์ดก็ไม่มีดังนั้นใครที่ไม่ได้เล่นเซตร้อยไว้เนี่ยผมพูดเลยจริงๆว่าพลาดนะครับ combo เซตนี้เนี่ยถือว่าเฟี้ยวนะครับเอามาใช้ได้ลงทุนกาต้าอันเดียวถ้าเกิดว่าคุณใช้กาต้าธนาทอสบวกเจ็ดอ่ะผมบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับผมโคตรถูกใช้แค่บวกเจ็ดพอนะครับอ่าผมลองให้ดูแล้วนะจะได้เป็นแนวทางนะครับหลายๆดันในการที่คุณไปเล่นแล้วก็เก็บเลเวลนะครับผม เออใส่เซตนี้แม่งยังทำ quest ได้เลยอ่ะกด อี ดี พี นี่ฟาดหัวพุ่งหมดอ่ะนะครับผม เออโอ้โห แหมผมเลยอยากอยากจะขายทิ้งจริงๆเลยนะครับผม <laughs> อยากจะขายทิ้งจริงๆ เพราะว่าเอาจริงๆนะเล่นกิโยตามปกติอ่ะเรามาฟาร์มเงินอยู่แล้วครับเออมันไม่ต้องใช้อะไรมากมายถ้าเกิดว่าเนี่ยในรูปแบบขนาดนี้นะครับมันเล่นได้แบบสบายๆขนาดนี้นะครับผมพูดจริงๆนะเทมเทิมอะไรเนี่ยขายทิ้งแม่งให้หมดเลยนะครับผมเออถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงอย่างอื่นนะ เออถ้าเอามามาฟาร์มอย่างเดียวอ่ะผมบอกเลยแค่นี้ทุกอย่างจบครับ เป็นไงครับเออ แม้แต่ Nameless แล้วก็ชิลนะครับไม่มีคำว่าแบบไม่สบายหรือว่าขลุกขลักเลยนะผมบอกเลยว่ามันสบายมากชิวๆนะครับเออ โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ Nameless ต่อมาผมพาไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับผมไป ที่นี่คือหุ่นนะครับบอกเลยว่า หลายๆคนอาจจะบอกว่าแม่งกลัวไม่น่ารอดนะครับกลัวไม่น่ารอดเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูว่าอานุภาพของเซตนี้เป็นยังไงเห็นไหมถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเกิดว่าเราคิดว่าฮิตเราถึงนะครับเราก็ไม่จำเป็นนะครับเออเราเราเอาเอาเราเอาแหวนออกได้เลยนะครับที่ผมใส่แหวนโจรเข้ามาเพราะว่าฮิตมันไม่ถึงนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ถึงสี่ร้อยนะครับผมเออ ไปครับ สามร้อยแปดสิบอะนะครับที่นี่นะเออเท่าที่ผมเคยลองอ่ะสามร้อยแปดสิบห้า สามร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับมันไม่มิดแล้วนะครับผม ไป เห็นนะชิวแต่คุณระวังให้ดีแล้วกันที่นี่เนี่ยมันจะชอบมีพวกป่านะครับมันชอบมีพวกโขดหินพวกป่ามันจะมีไอตัวยิงไกลยืนซอยคุณนะครับผม <laughs> ผมโดนประจำบางทีอะตอนผม live stream อะผมคุยเพลินๆเพลินๆโมโม่ฝอยๆเพลินนะครับผมไม่เห็นว่ามันยืนหลบอยู่ตามแง่งนะครับตามเสาเอ่อตามพุ่มไม้อย่างเงี้ยนะครับเราก็ตายครับผม เออจริงๆเราสู้ได้นะแต่เราต้องมาชิดตัวมันให้ได้นะครับผมเราต้องมาชิดตัวยิงไกลให้ได้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเรา ไม่ไหวครับอืมไม่งั้นเราไม่ไหว ไป เห็นไหมชนเป็นฝูงก็ไหวนะครับเออ ตืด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 มีมอนไม่เอ่ยไม่มีไป เออดีนะวะกลับมาที่เดิมอ่ะยังมาโดนแจมอีกรอบหนึ่งดี ไอ้ลูนเปรต นะครับคิวไปครับเอ้ยไม่ใช่ตีไปครับผมตีไปเรื่อยนะครับ ปึ้ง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 แป๊บเดียวหมดครับและอย่างหนึ่งเนี่ยเราใส่เซตชุดนี้นะครับเราได้ option เซตมันด้วยนะเออ เออ option เซตแม่งดีด้วยนะตามนั้นนะครับผม เดินลากไปก่อนลากไปก่อนลากไปก่อนเออเห็นป่ะดูนะครับขนาดผมบอกไปว่าบวกเป็นเป็นฝูงๆยังไหวนะครับ ชิวๆนะครับ ค่อยๆตีไปเรื่อย หลังจากคลิปนี้ออกไปผมก็ไม่รู้ยังไงนะครับว่ากาตาร์มันเป็นเป็นยังไงยังมากมายนะครับผมแต่ก็ตั้งใจทำให้ดูแล้วกันสำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าไม่ค่อยมีมีเงินลงทุนนะครับก็ลงทุนของอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ให้ทำกิจกรรมเซตนั้นไว้ก็เรียบร้อยนะครับผมเออเรียบร้อย เป็นไงครับเออเนี่ยก็ตามนี้นะครับผมผมลงให้ดูเลยว่ามัน มันสบายๆครับมันชิวๆครับถ้าเราใส่ของเซตนี้นะครับผมก็จบไปแล้วกันลองดูอีกที่หนึ่งไหมครับที่นี้เนี่ยผมไปลองมาผมมันเซียนนะครับผมเอออ่ะลองไปดูกันนะครับว่ามันจะตะกุกตะกักขนาดไหน <laughs> มังกรนะครับผมลองมังกรเลยนะครับร้อยยี่สิบสองนะครับผมแล้วใส่เซตฟรีเนี่ยมาลองมังกรโอ้โหปั่นเข้าไปครับผมโอ้โหวิ่งดีครับเนี่ยถ้าเยอะขนาดนี้นะครับเอาจริงๆอ่ะมันไหวนะเว้ยทำเป็นเล่นจากที่ผมมาลองปั่นดูอ่ะมันไหวนะครับแต่ว่าต้องอย่าบวกเยอะเกินนะครับเต็มที่ประมาณ สามสี่ ตัวกำลังดีนะครับผม ใช่ประมาณ สามสี่ ตัวครับผมว่าปั่นได้แต่ต้องปั่นด้วยความระวัดระวังเออเพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณแบบบวกเยอะอะนะครับเรียบร้อยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเกินนะจริงๆอ่ะมันมีโอกาสโดน bandit ได้นะครับ bandit นี่โคตรแรงเลยอ่ะ เออแล้วเลือดผมมันน้อยด้วยไงที่เนี่ยมังกรเนี่ยเอาจริงไหวนะถ้าเกิดว่ามีเลือดสักสองหมื่นห้าเอาอยู่ครับที่เนี่ย เออแล้วเนี่ยดูตีไม่ค่อยโดนด้วยนะมังกรอ่ะมิดนะครับผม เออมังกรมิดนะขนาดผมใส่ขนาดผมใส่แหวนโจรด้วยนะผมยังต้องใส่ไอ้ฮอกอายเข้าไปเข้าไปช่วยเลยอ่ะ เออ แล้วก็มังกรมันชอบพ่นไฟต้องระวังให้ดีนะครับบางทีพ่นไฟมัน delay ครับมันโดนเรามาแล้วเนี่ยแต่เลือดมันยังไม่ลดครับเออมันก็เลยทำให้เราชะล่าใจว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอกยังไหวอยู่ เออยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ครับเนี่ยยังไหวอยู่เนี่ยมันพ่นมาแล้วสองฮิตเรียบร้อยเรียบร้อย ไป โรงเรียนจีน <laughs> โอเคและนี่ก็ประมาณสักสี่ดันนะที่ผมไปลองลงให้ดูแล้วกันอย่างที่บอกว่าเซตฟรีมันเนี่ยนะครับโหดจริงๆนะครับสำหรับเซตนี้นะเนี่ยเซต Time Keeper นะครับสำหรับที่ใครมีนะครับเนี่ยคุณไปลองดูได้เลยนะครับหมวกผมนะครับเป็น Attack นะครับแล้วก็ปีกเป็นดูดเลือดนะครับผมแค่นั้นเองแต่ผมเคยลองแล้วนะเอาปีกดูดเลือดออกก็ไม่มีผลนะครับปกติ มันเป็นส่วนช่วยนิดๆหน่อยๆนะครับผมเคยลองให้ดูในไลฟ์แล้วลองไปดูในไลฟ์ได้เลยครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับเซตที่ผมใช้ตอนนี้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ของก็ไรเวิร์ดตามปกตินะครับผม เนี่ยพวกอย่างนี้แหละครับ ก็ชุดที่มันเพิ่มมานะครับเอ่อสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ก็อัปเดตของสวมใส่เลยแล้วกันนะครับ เสื้อตัวนี้ครับ ตอนนี้มันเป็นเสื้อ Fighting เจ็ด นะครับผมการ์ดกุ้งนะครับผมอ่าผมไม่ต้องใส่มังกร เอส พี แล้วเพราะว่าไอ้กาตาธานามันมันดูดดี แต่ว่ามันก็มีหมดเหมือนกันนะ มันมีหมดเหมือนกันในกรณีถ้าเกิดว่าเราใส่คู่กับตะเกียงนะครับ นานๆจะเป็นทีนะครับ นานๆจะเป็นสักทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นกาตาธานาอันนี้นะครับ ซึ่งผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ มาใช้ธานาอันนี้บวกเก้า Hunterfly นะครับหนึ่งแมงแดงนั่นแหละที่เขาเรียกกันนะครับผม แล้วก็รองเท้านะครับ ผมก็ปกติจะเป็นบวกหก อี เอ ตอนนี้เป็นบวกเก้านะครับผม แล้วก็ Fighting เจ็ด Lucky Day นะครับผม อันนี้ก็คือของปัจจุบัน ส่วนมัฟเอ่อส่วนมัฟหนอนเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลืมนะครับ ไม่มีเวลาไม่มีเวลาไปซื้อสักที เดี๋ยวไว้จะไปซื้อมาใส่นะครับผม เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ก็ปกตินะครับ ปากเดวิลลิ่งเนี่ยผมก็ใส่บ้างบางเวลา โอเค ต่อมาเรามาดูตรงนี้ครับ มีชอบมีคนถามผมว่า พี่ใส่ปีกกับหมวกเนี่ยดูดเลือดใช่ไหมไม่นะครับ ผมมีอันเดียวเลย ก็คือหมวกสามท่อนบนเนี่ยนะครับ ผมจะใส่เป็น Attack หมดเลยนะครับ เนี่ย Attack เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับ เห็นนะ เนี่ย Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ Attack เปอร์เซ็นต์เพราะว่าใส่รวมกันสามชิ้นมันจะได้ Attack เพิ่มอีกสองนะครับ ดูจากตรงนี้ครับ นี่นะครับ เห็นไหม เมื่อคุณใส่นะครับ เนี่ย ส่วน costume เนี่ยที่เป็นเป็น Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างตรงกลางกับตรงข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็จะได้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าคุณใส่เซต Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามชิ้นเนี่ยจะได้ Attack เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม เยอะนะ เออยิ่งถ้าเกิดว่าเราใส่พวก อี ดี พี หรือว่าปั่นปลาเนี่ยยิ่งโดดนะครับ damage นะครับผม แล้วก็ปีกเนี่ยจะเป็นดูดดูด เอช พี นะ ดูดเลือดนะครับ ดูด mana ไม่จำเป็นเลยนะครับ ผมบอกเลยจริงๆสำหรับการเล่น Guillotine นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนนี้และตอนหน้านะครับผม มันไม่จำเป็นครับ ไม่ต้องใช้ ที่เหลือก็คือเซตแจกครับชาโดเซตแจกนะครับ เซตแปดสิบ ที่เราเล่นกันนั่นแหละนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ครบถ้วน ยังไงก็ฝากมาด้วยแล้วกันนะครับ เงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมนะครับผม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ